สวัสดีค่ะ หมอนุ่นแพทย์หญิงอาทิตยาเม่งสิรินะคะ ประสบการณ์ทางด้านความงามกว่า 20 ปีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้คอนเทนต์เกี่ยวกับเคสรีวิวของอทิตาคลินิกนะคะ โดยที่ในเคสนี้นะคะ คนไข้มีปัญหาผิวหนังหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็มีริ้วรอยร่องลึกนะคะ แล้วก็มีจุดที่เป็นแก้มตอบด้วย แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยมีส่วนของร่องลึกบริเวณหน้าแก้ม ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูห้อยดูหย่อนคล้อย ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาแก้ปัญหาจุดที่เป็นร่องลึกริ้วรอยร่องลึกที่ผิวค่ะ หมอก็จะใช้การเติมเต็มด้วย ตัวที่เรานำมาใช้ฉีดบริเวณร่องแก้มเนี่ยจะเป็นตัว Aesthefill ค่ะ ซึ่งจะช่วยในการเติมเต็มนะคะ แล้วก็ในจุดที่ใช้ lifting เนี่ยหมอเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Sculptra เพราะว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินได้ด้วย เป็นตัว PLLA นะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการ firming กระชับผิว แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยได้ใบหน้าที่ดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้น พร้อมกับยกกระชับขึ้น แล้วก็ได้ผิวริ้วรอยร่องลึกที่ฟูตัวมากขึ้นด้วยค่ะ